ทำหมึกปนไข่นะครับ ก็จะมีไข่นิดๆ อันนี้ล้างแล้วนะครับ แล้วเราก็มาแช่น้ำเลย จริงๆมันต้องแยกใส่จานนะ แต่ขี้เกียจล้างเยอะ ก็หั่นหัวหอม แล้วเดี๋ยวมีซอสฝาเขียว นี่ฝาเขียว ใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปเลย ไม่ต้องเราดงเราเดือดขี้เกียจนะครับ แล้วก็น้ำปลา นี่น้ำปลา นี่ยี่ห้อดังของระยองครับ อร่อยแน่ ใส่เลย กินเค็มเลยวันนี้ เอาให้เป็นไต เดี๋ยวว่าหั่นหัวหอมใส่นะครับ เดี๋ยวตั้งน้ำเลยนะครับ เฮ้ยไม่ซูม แป๊บนะครับ นี่นะครับ ซอยเสร็จแล้ว หั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟได้เลยครับ สักครู่นะครับ กระทะหม้อรั่วเลยครับ ใช้อยู่คนเดียวรั่วคนเดียวเลย รั่วนิดๆ อันนี้ตั้งไฟร้อนเลยนะครับ เอ้ยไฟแรงเลย ให้เขาเร่งเดือดเต็มที่นะครับ ไม่งั้นจะคาว ถ้าใครมีตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ใส่ไป แต่ด้วยความเป็นซีฟู้ดนะครับก็จะต้องใส่น้อยๆหน่อย เราจะดึงรสชาติของวัตถุดิบออกมา <laughs> กินได้ปะเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมเคล็ดลับอาหารไทยช้อนฟอง ขี้เกียจช้อนแล้วแหละ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะครับ ว่าใช้ได้ไหมสัมผัสได้เลยว่ายังไม่เค็มนะครับ ยังไม่เค็มอีกนะเนี่ยจัดหนักเลยนี้ไม่เค็ม
เดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับ
เค็มแล้ว พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเทใส่ถ้วยกินข้าวนะครับ
ด่านสองตลาดสดตลาดที่พี่ไม่เคยไปเลยตลาด
ทานข้าวกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ